นี่ครับยาระบายครับใครใช้โดนกูแน่วันนี้
เทให้ดูเทให้ดูด้วย
นี่มึงรู้ไหมกูใครกูลิงไอเสือตันฝั่งคลองเตยเว้ย
กูไม่ได้เปิดฝา เปิดฝาที่เปิดฝา
อ้าวอ้าวอ้าว
เอาอย่าเอียงอย่าเอียงอย่าพกอย่าเอียง
เน่เน่
พอพอพอ
เจอกู เสือตันฝั่งคลองเตย
มึงไปหยิบยาธาตุนั้นแต่กระตากระบายแต่กระตายหยิบมาในตู้เย็นนี้
เจอเจอแล้วให้ปิดแก๊ส ดูหน้าผมดีๆมันอาจทำให้มึงนั้นเดินเซไอเคบอกเนี่ยเหรอเดมอนที่มึงตั้งใจทำนี่เหรอกัญชาที่มึงตั้งใจยำมึงจำหน้ากูไว้มึงอาจจะไม่ get high ว่ากูแรปอะไม่เคยใช้ความคิด แต่กูรู้เวลามึงแรปอะมึงใช้ความคิด
อะไรของมึง
แต่กูไม่เคยใช้สกติก โดนไปทีครับโดนแรปไปทีลง YouTube
โดนทีเดียว ผมได้ไปอยู่ที่เลบานอน
ลองชิมดูก่อน มันอร่อยเปล่า
ก่อน ลองพูดเลยเอาพูดเอา
ผ่าน ฮะ
อร่อยเปล่าเพื่อน
ผ่านผ่าน
ผ่านนะ เอาน้ำจิ้มอีกก็บอก
สั่งจิ้ม น้องเย็นจิ้มอะไรเยอะ
ดูแบบ
เป็นไงบ้างครับ
รู้สึกไงบ้างครับ
เป็นไงบ้างครับ
ไงบ้างครับ แรกครับที่กินมีแล้วหมูยอฮะหมูยอทอด
รู้สึกว่า
กับไก่ นี่โจ๊ก
ที่มาครั้งนี้รู้สึกว่ายังไงครับ
ก็คุ้มครับมันก็คุ้มอยู่
นี่ครับชามเมื่อกี้ครับ
ฟรีมาฟรีไหมครับ
ไอ้กูจ่ายนะ
จ่ายอะไรครับ
จ่ายนะ
จ่ายอะไรครับ
โกกิแล้วก็น้ำมันกับไข่สี่ฟอง
แค่นี้ใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วของผมล่ะครับ
อันนี้ใช่ไหม
เดือดอ่า
อร่อยนะ